สวัสดีครับ วันนี้เอาเหรียญจำปี 45 เนื้อตะกั่วนะครับ วาระพิเศษ มาให้ชมกันนะครับวันนี้ นี่ครับใบหน้าของจำปี 45 เนื้อตะกั่วนะครับ วาระพิเศษ วาระพิเศษเนื้อตะกั่วนะครับ มีแค่ 99 เหรียญล้านเลขนะครับ เหรียญนี้ number 77 นะครับ เลขคู่นะครับ มีแค่ 99 นะครับ ของแท้นะครับ เลขอะตัวตอกอะครับเนี่ยจะเป็นเส้นๆนะครับ นี่ครับ ชัดๆเลยครับ แล้วก็จะมีโค้ดตรงนี้ แล้วก็จะมีโค้ดข้างบน สามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ถ้าโค้ดชัดๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นแกะสลักเป็นรอย เป็นลายลักษณ์หรือรอยแบบว่าองค์ปู่ท้าวเวสนะครับนะครับแป๊บนึงนะครับ ไม่ชัดนี่ครับ ถ้าต่อเต็มๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเจิมอย่างนี้ครับ จานหน้านะครับเนี่ยครับซ้ายนี้ซ้ายข้างในนี้เขาเรียกอีรักษาฝั่งนี้เขาเรียกพรหมรักษานะครับ แล้วรอยจานนะครับนี่ครับเป็นแถวเรียงสวยเลยครับ จานแท้รอยจานของหลวงพ่ออิฐครับนี่ครับและคือว่าขอบเหรียญนะครับ จะขึ้นเป็นก้นหอยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญแท้เลย การดักดูเหรียญเบื้องต้นนะครับนะครับรอยจานนะครับเนี่ยครับเทียตัวเทียตัวเลยนะครับตัวบรรจงเลยนะครับนะครับให้ชมด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับวัดจุฬามณี นี่จะเป็นจานเป็นดอเด็กนะครับ กลมๆจะเหมือนดอเด็ก ฝั่งนี้ครับยัน4ตัว แล้วก็นะครับวัดจุฬามณีข้างบนแล้วก็เป็นเลข937สมุทรสงครามนะครับปี2545รอยจานนะครับรอยจานเดี๋ยวจะส่องรอยจานให้ดูนะครับ เดี๋ยวเช็ดเหรียญแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ จานหูเหรียญด้วยครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ นี่ครับสำหรับ หมายเลข77นะครับ เลี่ยม ให้เลี่ยมเฉพาะ เนื้อตะกั่วเลยครับเลี่ยมพลาสติกนี่คือว่าเลี่ยมยากมากนะครับ ที่จะให้อยู่ในเนื้อ หรือให้อยู่ในพลาสติกของเลี่ยมกันน้ำเนี่ยครับ สำหรับเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับหมายเลข77จานเจิมเต็มสูตรนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเนื้อตะกั่วเหมือนกันครับ จานเล็ก เมื่อกี้นี่คือจานเต็มคือที่สุดของเนื้อตะกั่วแล้วนะครับอันนี้คือจานเล็กครับจานเล็กก็จะจานแค่ไม่มีอีรักษาครับผมรักษาครับจะมีแค่ขอบเฉยๆครับ เนี่ยครับเหรียญแท้ขอบข้างเหรียญเนี่ยครับจะเป็นลายก้นหอยเดี๋ยวผมจะหามุมให้นะครับ เนี่ยครับ เส้นวิ่งเนื้อทั่วเนื้อตะกั่วเลยนะครับ นี่ครับรอยจาน ใบหน้าขององค์ปู่นะครับ นี่ครับ ให้ชมด้านหลังนะครับ นี่ครับ ดอเด็ก แต่เหรียญนี้พิเศษอินรักษาพรหมรักษาข้างหน้าไม่มีนะครับ แต่หลวงพ่อมาเขียนไว้ที่ด้านหลัง นี่ครับ นี่พรหมรักษา ฝั่งนี้อินรักษา ถ้าไม่สังเกตนี่คนเล่นมา ไม่รู้เลยนะครับ มีอินรักษาพรหมรักษาด้านหลังด้วยนะครับ นี่ครับ นี่พรหมรักษา อันนี้อินรักษา นี่ครับ ให้ชมอันนี้นะครับ องค์นี้จะอยู่ด้านหน้า นี่ครับ นี่พรหมรักษา อินรักษา เหรียญนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับ สองย่านนิดนึงนะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมานะครับ พรหมรักษา อินรักษา นี่ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ